เท่าไหร่
เท่าไร ฮะ
อะไร
เท่าไรล่ะ
ห้าห้า เพิ่งเรายังไหลอยู่เลย
โอ้ยหัวเขาตำคิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะแน่มาเลยเด้อ
ยังอย่าเพิ่งเว้าเราลืมแล้วเนี่ย อะไร นานให้บ่ลืมแล้ว ไปจังว่าขึ้นนะ
มา กินมี่ก็ต้องมากินคนละถืออีกต้องได้เบิ่งปะกันพี่น้อง แนวนี้มัน กินมี่นี่มันก็พากันนอนเท่านั้นนะ อ่ะทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์ทุกทุกคนพี่น้อง เดินทางขึ้นป่าสับคำวันนี้กับทีมงานนะ เอารถไฟไปคือเก้าพี่น้องเลย ไปอยู่สามคน สี่ทางบอกไก่บอกไก่ไปก้อนแล้ว ไปก้อนแล้วบอกไก่ แต่ว่ามื้อนี้ อากาศบ่ค่อยจะดีมันเลยมันลมแห้งพี่น้องกลับมาลมหนาวอีกลมมือเสานี่นะ ฟานนวดเป็นผู้ขับรถนี่ ทำเลยเยี่ยมเป็นเยี่ยมเลย ลมก็แห้ง เริ่มจะค้ำแล้วพี่น้อง มาฮอดบางกระแสนพอดีจะค้ำพี่น้อง เดินแวะซื้อของกิน ซื้อมีซื้อปลากระป๋องมา อะไรกินแต่มีนี่บ่
เนอะ
มีมีแนวอื่นกินบ่
ปากยังบ่ได้มีแนวกิน
เดี๋ยวมัน ใกล้จะค่ำแล้ว
โอ้อันนี้พอเลย
บอ บอมันแซ่บนะ
แล้วมีคนที่แซ่บเลย อันนี้แหละเนี่ยจะได้กินแมลงนะ
เออเอา
เพราะว่าเฮ้านั่นบางทีมืดแต่อยู่เซ่พี่
แมนมืดอยู่แล้ว
เพราะว่ามีอันเส้นนะนะเอาตัวนี้จะบ่ดีกว่า
เออตัวนี้น่ะเจ็บไป
ฮะ
ไป
ไปจ่าย
ได้
อย่าเพิ่นจ่ายได้บ่นี่
โอเค
เสียหนวด
เท่าไหร่
เท่าไร ฮะ
อะไร <laughs>
เท่าไหร่ละ
ห้าห้า เพิ่งเรายังไหลอยู่เลย
โอ้ยหัวเขาตำคิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะเนี่ยมาเลยเด้อ
ยังอย่าเพิ่งเว้าเราลืมแล้วนี่ อะไร นานให้บ่ลืมแล้ว ไปจะว่าขึ้นนะ
อ่ะเริ่มค้ำแล้วพี่น้อง
โอ้
มาฮอดบ้านเกษตรพอดีตะเวนก็จะตกดินแล้วล่ะ น่าจะฮอดซี่ก็มืดแล้วตอนนี้ เฮากับทีมงานว่าว่า สิไปหาเบิ้งลัดเบิ้งไก่แถวแคมซี่ก็จักสิทันหรือบ่
วิววิววิวลงมาเนี่ย
โอ้ยหนาวขนาดมื้อนี้โอ้ยเย็นอีหลีนี่
ไม่ไหวนอนในถ้ำก่อนทุกคนมื้อนี้ลม ลมหนาว
หนาวขนาด
ขาดเลย
หอดก็หอดขำไปน้อง เก็บเครื่องเก็บของ มาหอดกับมืด ตึ๊ตื่อเลยเนาะหามานอนอยู่ถ้ำนี่ แต่ว่าบ่ใกล้นี่ เพิ่นน่าจะ ขึ้นไปพักอยู่พุ่นนะ หนาวก็หนาวไหวพากันแวะนอนนี่
มืดเลย เดินทางลำบากโคตร
มันมืดแล้ว คันแนวนี้นี่ หากินบ่ได้เลยคันเป็นแบบนี้นะ
กับยานแบบนั้นแหละจังหวะ
มัน ลมแห้งขนาดเลย
ถ้ามันล่มแบบนี้เลยเฮาก็ น่าจะบ่ได้อยู่เฮิงก็เลยบ่อยากขึ้นไปไกล
เดี๋ยวโทรหาเพิ่น ดังไฟสี
สั่นกูไม่อ้ามิดจับ
หนาวก็ได้ก็ได้ ยันยัน
ก็ยันตายเรื่องเรื่องเลย
ยันตัวนั้น ยิงหะไปแล้วเลย ยันปืนแม็กก็แล้วยิง
ว่าไง
ตอนนี้กำลัง ต้มน้ำพี่น้อง ต้มน้ำใส่กระตุกนะเพราะว่าหม้อ เครื่องอุปกรณ์เฮาเชิงปลาไว้นี้บ่ไก่เอาขึ้นไปพุ่นนะ
บ่ไกลตื้อขึ้นไปเทิงครับ
บ่ไก่ถือขึ้นไปพุ่นที่แรกว่า เว้ากันว่าสิพาพักอยู่นี่นะ เฮาก็เลยมาแวะพักอยู่นี่เพิ่นถือเครื่องขึ้นไปพักอยู่บ่อนเฮาเคยพักแหละ ก็เลย พากันต้มน้ำเอาขูดต้มนะไว้หนาว ลมแห้งพี่น้อง เย็นก็เย็น
บ่ไกลเราขี่รถจักรมาแล้วแหละขึ้นไปสบายแหน่ เฮาขี่รถไถนี่เพื่อสิขึ้นไปฮอดถึกกระด้างหนาวก่อน ปอ
ถ้าลมแนวนี้นี่เราอาจจะไม่อยู่หลายวันนะ จังเก่งก็ ไม่เกินมื้อหนึ่งสองมื้อเนี่ยนะน่าจะได้กลับเพราะว่า หากินไม่ได้ไปเลยนะครับ เมื่อหากินอยู่แถวบ้านเรายังดีกว่า แถวบ้านเรายังพอหา เพศไก่ประเภทนี้นี่ ถึงมันหนาวมันก็ยังขันปกติ
เบิ่งสถานการณ์เด้มื้ออื่นนี่ ถ้ามันล่มแล้วนี่สิไกลก็บ่คัน
เยอะ บ่มีหรอก
มันล่มแล้วเราก็ไปหากระหอกก็ยังก็บ่ได้
มา กินมี่ก็ต้องมากินคนละเทืออีกต้องได้เบิ่งปะกันพี่น้อง โอ้ยกันเดียว
ถ้วย
ต้องได้กิน
ถ้วยใบเดียวเด้
เออ
ใครอยู่ขึ้นจะเอาอันนี้เพราะว่าเห็นถ้วยมื้อไหนเห็นถ้วยแตกใบหนึ่งว่ะ
อัตคัดขนาด
ก็เลยเอาตัวนี้มือมาตืมว่ะ
กันสิไปก็หนาวก็ได้ก็ดอมันต้อง ได้ขึ้นไปอีกเป็นกิโล
นี่ ขนาดเฮาอยู่ในถ้ำที่ลมบ่ถึกเลยยัง
กว่า
พดคักแล้วแนะนำ
ออกแต่กองไผ่บ่ได้
พดก็เห็นแล้วเหรอ
พดกันได้นั่ง <laughs> เอาเบิ่งเพิ่นกินก่อนว่าสิแซ่บหรือบ่
อืม นี่ มันก็แนวนี้นะ กินไปแล้วได้
โอ้ หอมหอม
อืม
ร้อน ลวกปาก
ปรุงไว้ก่อน
อืม
อัดไว้ กด บ่อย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  อืมเสียบเฉย
อืม โอ้ย
เพิ่นน่ะบ่ได้จมยาเขาได้
อืม
หากินก้อนมุ่ง
กินก่อนหมู่
อืม มันแห้งเลย ดูจิ้งกับไทยพวก
แนวนี้มัน กินมี่นี่มันก็พากันนอนเท่านั้นเลย มันไปเชื่อเลยวิได้นะลมก็ได้ก็ได้
แม่งจะพากระเลาะไปกระด่างอยู่กลางดาน
เฮ้ย จะบอกหมูกับเข่งก็ได้อยู่กลางด่าน
<laughs> หนาววะ
หนาว
ไขมันมันลายกูเฮานะ
ไปเราเอามาเผานะคันนั้นนะเชอะ
ไปยืนก็ได้จำเอาจำเอา
เครียด
มาเลย
ก็ มันโม อยู่ประเทศเพิ่นมีหิมะเนี่ยจำแลนเชยอยู่มันเป็นยัง มันสินับไปเฮานี่ นะ
นะถึงคิวเฮาเลยบาทนี้นะ
มันบ่มีเดี๋ยวนี้ มันมันบ่แซ่บคือไปกิน
กินต้องกินเธอละคนนะ กินพร้อมกันว่าได้โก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 มันก็ฮ้อนแท้
เดียว
เอาหาแรงคือกินง่ายๆนั่นแหละพี่น้องกินไปก่อน มาฮอดมื้อแรกก็ คือว่านั่นแหละ แนวกินก็คันมีซื้อเอาก็ถือว่าบ่มี มาขำเด้
มีชีวิตรอดไปวัน
อืม แซ่บเฉย กินก็ไม่กินน้ำกันกินเท่าละคน นะพี่น้องกินน้ำกัน
กินน้ำกันได้ได้กินทีละคนบ่ได้กินน้ำกัน
ต้นพี่น้องนะ กินข้าวอิ่มแล้วก็ย้ายไฟยับเข้ามาใกล้ๆบ้านนอนนี่นะบาทนี่เลย บ่มีหยังหลายได้ กินข้าวอิ่มแล้วก็มีแต่พากันพักผ่อนนะพบกันในมื้อเช้าก็แล้วพี่น้อง คันมันล่มก็คือว่านั่นแหละ หากินเพลินไม่ได้จะ จากนั้นแนวเลยละตาเบิ่งก่อน นอนอู้อยู่หั่น
ปูปูกับพื้นคือเก่า
ปูเอา
อะ พาหนวดให้นอนก่อนปกติเพิ่นเฮ้ยย้ายบ่นอนนี่นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับอืม
สงสัยเฮ็ดเวียกหนักนะ
นั่นล่ะยี่หึงมาเลย
ดึกขึ้นมาสงสัยเฮ็ดเวียกหนักนำคืนนะ
จัดนะ
เป็นเพิ่นเว้าอยู่ในนอนบ่หลับเด้
แค่ได้แต่เตรียมผ้าใหญ่มาก
หอยกับพานวดนี่แหละ อัน ข่อยมันบ่หนาวปานใดข่อยน่ะบ่มักหนาว
มักหนาว
อื้อหักกบหัวเด้
ไอ้ ไอ้มักหนาวมักคนละ โอ้ทีมงาน คอกลเลยทางนี้ โอ้ย เบิ่งดิพี่น้อง มัด เอาเชือกมัดง่ายกว่า มัดตีนครับ โอ้ยหนาวพี่น้องย้ายไฟย้ำเอามาอีก เอามาคือๆนะ เอาพากันนอนค้างอยู่นี่ก่อนคืนหนึ่ง โอ้โหจิแมว พี่พื้นนะ
กินน้ำอุ่น อากาศมันเปลี่ยน
โอ้ย มันลัดเศร้าเลยแม่
ไปรัดเอาลมนี่บ่
<laughs> เอามาหลายๆตอนในลมเลย
ไปรัดเอาบ่ไก่ ไปรัดเอาบ่ไก่เด้มันสิลงมา
มาใกล้เข่งมันแล้วเป็นป่านนี้ไปนอน ทำแบบอ่าอยู่ในนี้
เออทำทำที่ไหนลมได้ตามหมดนะ แม่นบ่
ลมอัดเขาอย่างเดียวเลยอยู่สูงอยู่ด่านสูงครับ
ทำบัดเป็นขึ้นใช้ลมบ่ ลมทางเขาทางเขา
เอากันทีมงานไม่ได้พากันไปลาดเสาเลยพี่น้อง ลมดีบักแห้งๆหนึ่ง เงียบกิ๊บเลยไม่ได้ยินเสียงเลย
เงียบกริบ <laughs> เงียบแต่ได้เสียงลมโอ้โห
นี่ยินแต่เสียงลม ไปได้หนาวขนาดคืนนี้กิ้งไปกิ้งมา
หนาว
คดจนตั้งที่คดนั่นแหละ
บ่คิดว่ามันสิหนาวปานนี้
จนได้ จนได้เอาอัน เชือกมามัดแค่แม่นมัดสามยานละเมนแหละ
ห่อไว้
โอ้โห
เอาเสือมาห่อตีน
เออบ่ได้เอาเชือกผูกคักใช่ได้มัดนะห่ออู้
ห่อไว้เด้มันเฮ็ดคือธงตีนน่ะเด้
ข้างผ้าห่อคือเขามัดนั่นคนนั้นอันนั้นนั่นแหละ
คนสิเอาไป
คือ
คอยเอา
สวรรค์
คอยเอาเสือซุบเขาตีนไว้ ห่อตีนไว้ ไว้มันเย็นอย่างนี้
อากาศหนาวขนาดขึ้นมารอบนี้โอ้บ่เหมาะดีเลย เจ็บหลังขนาดเนาะ ที่ขาอันนุ่มบ่มีเคยนอนอู้กัน มานอนเป็ด อะไรกินยังเอาไหม
กินข้าว
เข้ายังแนวที่หนึ่งก็บ่มีแต่สิมา
ข้าวจี้นี่นะจี้เอาไปเอา
มากินข้าวจี้ชื่อว่าตัวเฮา กู ฟังก็เสียงลม
มาเป็นหัวเป็นหัวเนาะ
คือสิทั่วถึงอยู่ฝนอันอากาศแบบนี้นี่แถวเนี้ย
มิดเลยจ้ะกิน
มันว่าสิหนาวคือกันอยู่บ่อนใดกะ
ไปหาเลาะเบิ่งแถวนี้แหละพอได้แนวอยู่ในกินนะ ไปลองเบิ่ง นกน้อยนกเพิ่นก็ยิ่งละมาแล้วมื้อนี้ ลมขนาดนี้ ได้ยินเสียงไก่ขันแล้วพี่น้อย โพกจังไรจูดป่า ไปเห็นบัด ไก่จูดอะไรนะ ไก่หลายตัวนะ ไก่มันจะตีกันนะ เล็งปืนปองหนึ่งมาปอง มาปองนี่เอาไปเล็งปองนี่นะ มันลมแหงมันไม่ได้ยินเสียงมันยางเข้ามา โอ้ยจะสมอเลยกับไก่เลยนี่นะมาวันนี้เลย เอาได้ไงอ้อมไปต่อบนไว้ มีไก่อยู่สี่ภูนะ อยู่ด้านนี้นี่ มันขันอยู่สามตัวนี่มันขันจะตีกันนะไก่ ไก่บักหลายตัว ได้ยิงจากตัวชับ มันเห่ามากแต่มันมันเห่ามาบกคุ้ง มันอยู่ไกลๆพอตะแนมเห็นนะ มันไกลแล้วก็เลยบ่ยิงนะ อันตัวที่เห่ามาคุ้งผัดคุ้งโพดจนมันเห็น บ่ได้แนวกินแล้วมันนี่ นกก็บ่เห็นเงียบกริบ เลาะมือนะ เดี๋ยวเข้าละทีมงานท่าละปัน ทีมงานก็ เลาะแถวนั้นแหละจะว่า มาแล้วพากันท่าแล้วจ้ะ เลาะมาได้ยินเสียงไก่กระตา โอ้ยบังขึ้นมาคักกะลี ไก่แม่ปกตาอยู่หลุมมันเลย ย่างออกมาชึ่งอยู่นี่ พอดีปโลเชื่อกันรถแต่ว่ามันก็มีเห็นเฮาดอกมันแล่นลงไปพวกไปเชื่อไก่แม่บ่อนไก่แม่กระตา มันยืนอยู่นี่ โอ้กำลังคะแนวเร่งเลยเสอะ เรียบร้อยนะ ใกล้ๆเลยยืนทะเลอยู่ มันก็บ่เห็นเฮามันก็แล่นลงไปพวก โผอยู่อยู่กระตาตอบอยู่อยู่ไก่ กระตาตอบเป็นตาเฮามาครับบ่เฮา โอ้ ลักขนาดเลย มิดมิดเชงกระตาแล้วก็ ตอบก็บ่ตอบเลย เลาะมือนะบัดนี้ อืม ขี้หมูแล้วขี้เห็นนะขี้เห็นนะ ไม่ไหม้นะขี้ไม่ไหม้เลย ทางมันเที่ยวมันแปลนนะเป็นร่องเลย ทางสัตว์เที่ยวนะ เฮ็ดแหวเชื่อถือนะ กลับมาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้พี่เลยมื้อนี้บ่มานนะแต่ว่าทีมงานก็ยังบ่เห็นลงมานะ จักสิได้เลยล่ะเดี๋ยวเราจะ ตำแจ่วทานะ บ่มีเผลอจำแจ่วนี่ละ กินพอ อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ถือ มาเล่นมาบักหลาย ผักก็ถือมากหลายนึงนะ มาหุ่งก็ถือมาอยู่หาบ่มีครก ของกินมื้อนี้เจียวมาเล่นนี่แหละ กินแล้วก็ จังปรึกษากันอีกเทื่อนึงว่าเราสิอยู่ต่อบ่หรือแนวเลยมันบ่เป็นตาอยู่นะหาอยู่หากินก็ ถือว่ายากเด้ลม ลมแห้ง เป้าหมายพากันขึ้นมารอบนี้นะ กะว่ามานอนสองคืนนะ เพราะว่ามีเวะแด้อยู่บ้านก็เลยกะว่าสิขึ้นมาสองคืนแล้วกลับ แต่อันนี้มัน หากินไปเลยไม่ได้แล้วมันลมแห้งเลย อาจจะมีอยู่ฮอดสองคืนนะ เดี๋ยวถ้าถามทีมงานก่อน เอาวันนี้ก็เก็บเครื่องเก็บของพากันกลับนะทีมงานมาก็บ่ได้พอหยังเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่หลายมื้อก็เสียเวลา
ที่แรกว่าเฮาสิมาสองคืนก็บ่ฮอดสองคืนครับนะเพราะว่า มีเวะได้แล้วก็พากันกลับนี่มาหากินไปเลยก็บ่ได้ลมก็แห้ง พุ่นละมื้อพากันมื้อหากินอยู่บ้านมื้อนี้ พบกันอยู่บ้านพุ่นละสำหรับคลิปนี้ลาไปส่ำนี้พบกันใหม่บ๊ายบายพี่น้อง